หลังจากที่มีงูยักษ์เก้าหัวได้ปรากฏตัวมา ซึ่งตัวมันก็พยายามที่จะทำการเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับ เหมือนกับว่าพยายามป้องกันบางสิ่งบางอย่าง และคนที่มันปกป้องจะเป็นทางด้านของแม่นางชิงหลิงนั่นเองนะครับ เป็นวันที่ทำให้พระเอกในตอนนี้ก็ไม่ทำการโจมตีมันกลับไปแต่อย่างใด เพราะถ้าเกิดว่าโจมตีไปแล้วล่ะก็ เกรงว่าก็อาจจะได้รับผลกระทบไปถึงแม่นางชิงหลิงก็เป็นได้ ในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ป้องกันการโจมตีหลบการโจมตีเท่านั้นนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าร่างวิญญาณงูยักษ์เก้าหัวนี้ มันจะไม่หยุดแต่อย่างใดนะครับ พยายามเข้าโจมตีพระเอกไม่เรื่อย จนพระเอกไม่สามารถทนได้ไหว ตัวเขาจะต้องทำการโจมตีสวนกลับมันนะครับ ซึ่งทางด้านของแม่นางชิงหลินที่ได้ลืมตาขึ้นมาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตัวเธอก็พยายามที่จะตะเกียกตะกายมีสติของตนเองกลับมานะครับ ก่อนที่จะไปหยุดการโจมตีของงูยักษ์นั้นเอาไว้ โดยใช้เนตรงูเขียวสามบุปผาทำการดูดซับมันเอาไว้เหมือนกันนะครับ จนในที่สุดแล้วก็สามารถกำราบมันลงได้ในที่สุด ซึ่งพระเอกที่ทำการตรวจชีพจรในร่างกายของเธอแล้ว เขานั้นก็ได้พบว่าพิษที่เธอนั้นได้ถูกมาก่อนหน้านี้ มันได้หายหมดจดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เรียกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่ดีพอสมควรนะครับ ที่พวกเขานั้นสามารถขจัดพิษออกจากร่างกายของเธอได้ ตัวเธอก็ได้กล่าวขอบคุณพระเอกในสิ่งที่พระเอกคอยช่วยเหลือเธอตลอดเหมือนกัน ทุกๆครั้งที่มีปัญหานะครับ คนที่คอยแก้ปัญหาให้เธอนั้น จะเป็นทางด้านของพระเอกตลอดเลยนะครับ ก็เลยแบบมีความภาคภูมิใจในตัวพระเอกมาก ซึ่งก็ได้เล่าให้ความจริงให้กับพระเอกได้รับรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องงูยักษ์เก้าหัวก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ตัวเธอได้ไปยังถ้ำแห่งหนึ่งนะครับผม ได้ไปเจอกับซี่โครงกระดูก ซึ่งซี่โครงกระดูกนี้มันมีร่างวิญญาณงูเก้าหัวนี้ได้ปรากฏออกมา ซึ่งตัวเธอก็เลยได้ทำการใช้เนตรงูเขียวสามบุปผาในการกำราบมันเอาไว้ และหลังจากนั้นมันก็คอยติดตามอยู่ในร่างกายของเขามาโดยตลอดนะครับ ซึ่งมันก็ยังเป็นเรื่องดีต่อเธอเหมือนกันนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เธอเจออันตรายมันก็คอยช่วยเหลือเธอได้เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้100%นะครับผม แถมหลังจากที่พระเอกสามารถช่วยเหลือแม่นางชิงหลิงได้ เขานั้นก็ได้กลับมาหาอาจารย์ของเขา ซึ่งทางด้านของอาจารย์เย่าเหล่าในตอนนี้ จะมีเซียนยุทธเฟิงรวมถึงเหล่าทัพโซคนอื่นๆนะครับ คอยดูแลปกป้องเป็นอย่างดี ในการดูดซับผลต้นกำเนิดวิญญาณในตอนนี้นะครับ และหลังจากนั้นพระเอกก็ได้กลับมาที่ห้องพักของเขา เพื่อที่จะมาเรียนรู้เทคนิควิชาระดับชั้นฟ้าที่เขาได้มาก่อนหน้านี้ มันก็คือฝ่ามือเทวะของเทพยุทธนั่นเองนะครับ พระเอกก็ได้นำเอาซี่โครงกระดูกทั้งหมด3ซี่ที่เขานั้นได้มานะครับ เขานั้นก็รู้นะฮะว่ามันจะต้องเป็นเคล็ดลับวิชาระดับชั้นฟ้าที่ซ่อนเอาไว้อยู่นั่นเองนะครับ ก่อนที่พระเอกจะได้ทำการใช้พลังจิตของเขาเพื่อตรวจสอบดู แต่พลังจิตไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับ แต่พระเอกก็ยังดีที่มีเปลวเพลิงนะครับ เขานั้นก็ได้นำเอาเปลวเพลิงวิเศษทำการล้อมรวมเอาโครงกระดูกนี้ ซึ่งมันก็สามารถทำได้สำเร็จจริงๆนะครับโครงกระดูกก็ได้กลายเป็นของเหลวสีทองนะครับก่อนที่มันจะถูกดูดซับเข้ามาในมือของพระเอกนะครับในตอนนี้พระเอกก็ได้รับบาดเจ็บเจ็บปวดรวดร้าวเหมือนกำลังที่จะระเบิดออกไปนะครับแต่สุดท้ายแล้วเขานั้นก็ได้มาโผล่อยู่ที่ห้วงพลังจิตแห่งหนึ่งซึ่งห้วงพลังจิตนี้จะเป็นห้วงพลังจิตความทรงจำที่เทพยุทธคนเก่าได้ทิ้งเอาไว้แต่การที่เขานั้นได้ปรากฏออกมาหาพระเอกไม่ได้เป็นการโจมตีพระเอกแต่อย่างใดมาแสดงความยินดีกับพระเอกเพราะพระเอกเป็นคนที่ได้รับเศษเสี้ยวโครงกระดูกของเขาหรือว่าเคล็ดลับวิชาระดับชั้นฟ้าถือว่าเป็นผู้สืบทอดของเขาต่อไปเหมือนกันนะครับเขาก็ได้สอนเทคนิคเคล็ดลับวิชาระดับชั้นฟ้าฝ่ามือเทวะอันสุดแข็งแกร่งที่เขาคอยฝึกฝนมาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้แต่สุดท้ายแล้วเขาก็แบบไม่ได้มีอายุยืนยาวมากพอในการที่จะทำให้มันโด่งดังนะครับก็อยากจะให้พระเอกสืบสานสานต่อเอาเคล็ดลับวิชาระดับชั้นฟ้าของเขาโด่งดังไปทั่วยุทธภพให้จงได้ก่อนที่จะสอนเทคนิคให้พระเอกไปนะครับและหลังจากที่พระเอกสามารถที่จะเรียนรู้เคล็ดลับวิชาระดับชั้นฟ้าได้แล้วเขานั้นก็ได้กลับมาหาอาจารย์ของเขาเพราะก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้อาจารย์ของเขาหรือว่าอาจารย์เย่าเหลานะครับจะสามารถดูดซับผลต้นกำเนิดวิญญาณและคืนร่างวิญญาณของเขาให้กลับมามีประสิทธิภาพ 100% ได้แล้วนะครับอาจจะแข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อยได้เลยทีเดียวในตัวสิ่งที่อาจารย์เย่าเหลาพอที่จะสามารถสัมผัสได้ซึ่งตัวเขาเองก็ได้รีบเข้ามาหาพระเอกนะครับมีความภาคภูมิใจในตัวลูกศิษย์ของเขาเลยทีเดียวนะครับไม่คิดเลยว่าจะได้เจอศิษย์ที่ดีขนาดนี้ซึ่งหลังจากที่อาจารย์เย่าเหลาสามารถฟื้นคืนพลังจิตวิญญาณมาจนเต็มร้อยแล้วนะครับพระเอกนั้นก็ไม่อยากที่จะรออีกต่อไปอยากที่จะฟื้นคืนชีพร่างอาจารย์ของเขานั้นกลับมานะครับคือหลอมรวมร่างจิตวิญญาณแล้วก็กายเนื้อเข้าด้วยกันนั่นเองแต่ทางด้านของอาจารย์เย่าเหลาก็คิดว่ามันยังเป็นเรื่องยากเหมือนกันเพราะวัตถุดิบทั้งหมดมันเป็นวัตถุดิบที่หายากพวกเขาคงจะต้องหาวัตถุดิบกลับมาก่อนเท่านั้นนะครับแต่สิ่งนั้นพระเอกไม่ได้เป็นกังวลนะครับเพราะตัวเขาได้เตรียมวัตถุดิบทั้งหมดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นโลหิตรวมถึงสมุนไพรโอสถที่เขานั้นล้อมรวมมาได้จนหมดนะครับแม้แต่กระทั่งอาจารย์เย่าเราก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับไม่คิดเลยว่าลูกศิษย์ของเขาจะมีความกระตือรือร้นขนาดนี้ทางด้านของเซียนยุทธเฟิงเองก็นำเอาซี่โครงกระดูกออกมานะครับเป็นซี่โครงกระดูกของระดับเซียนยุทธนะครับผมเป็นคนที่เขานั้นสามารถจัดการได้เป็นคู่อริของเขาในสมัยอดีตนะครับแต่หลังจากที่จัดการฆ่าคู่อริของเขาไปเขาก็ได้เก็บร่างเอาไว้เหมือนกันอาจจะพอที่จะมีประโยชน์ในการหลอมรวมกายเนื้อของอาจารย์เย่าเหลาหรือว่าสหายของเขาได้เหมือนกันนะครับในตอนนั้นเองเมื่อวัตถุดิบของพวกเขาครบเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อยนะครับรวมถึงพระเอกก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งมานะครับเป็นซี่โครงกระดูกของเหล่าเทพยุทธก่อนหน้านี้เป็นสิ่งที่เขานั้นสามารถเก็บรวบรวมได้มามันก็อาจจะพอมีประโยชน์ในการหลอมรวมกายเนื้อให้อาจารย์เย่าเหลานั้นแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้ ซึ่งเซียนยุทธเฟิงเทียนแบบนี้ก็รู้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าสามารถทำได้สำเร็จจริงๆอาจจะทะลุไปถึงระดับเทพยุทธได้แล้วนะครับก่อนที่พวกเขาจะได้มุ่งเดินทางไปที่หอดาวตกนะครับผมเพื่อที่จะไปเริ่มทำการล้อมรวมกายเนื้อในทันทีโดยก็จะให้เหล่าทั้งโสคนอื่นๆนะครับคอยดูแลปกป้องเอาไว้ในตลอดระยะเวลานี้ห้ามให้ใครเข้ามารบกวนเป็นอันเด็ดขาดนะครับและหลังจากนั้นพระเอกก็ได้นำเอาวัตถุดิบสมุนไพรทั้งหมดออกมาเพื่อทำการเริ่มพิธีของเขานะครับโดยในตอนนี้ทางด้านของอาจารย์เจ้าเหลาที่ได้เห็นลูกศิษย์ของเขาแล้วเขานั้นก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากก่อนหน้านี้ก็ไม่คิดที่จะรับลูกศิษย์คนไหนนะครับเพราะเขาเคยถูกหักหลังมาก่อนก็เลยไม่กล้าที่จะมีลูกศิษย์อีกนะครับแต่พอได้มาเจอกับพระเอกแล้วความคิดของเขานั้นเปลี่ยนไปลูกศิษย์คนนี้เป็นลูกศิษย์ที่ดีมากๆเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆที่เขานั้นได้พระเอกเป็นศิษย์ในครั้งนี้ในตอนนี้ความภาคภูมิใจของเขามันก็ได้ล้นปีเข้ามาในใจน้ำตาแทบที่จะไหลออกมาเลยทีเดียวนะครับและหลังจากนั้นพระเอกก็ได้นำเอาร่างที่ไร้วิญญาณของเซียนยุทธผู้หนึ่งออกมานะครับนำเอาโลหิตวิญญาณของเขานะครับทำให้ร่างที่ไร้วิญญาณนี้มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งก่อนที่พระเอกจะบอกให้อาจารย์เย่าเหลาทำการรอมรวมร่างกายของเขาเข้าใส่ในร่างกายเนื้อนี้ไปนะครับทางด้านของอาจารย์เย่าเหลาก็ได้ทำตามสิ่งที่พระเอกบอกนะครับตัวเขาก็ได้นำเอาร่างจิตวิญญาณของเขาพยายามอย่างเต็มที่รอมรวมเข้ากับกายเนื้อถึงแม้ว่ามันจะมีความเจ็บปวดเป็นอย่างมากทรมานเป็นอย่างมากเพราะเปลวเพลิงของเอกก็คอยแผดเผาร่างจิตวิญญาณของเขาไปเหมือนกันนะครับแต่ตัวเขาก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อทนทานมันให้ได้เหมือนกันจนในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะสามารถทำได้สำเร็จนะครับอาจารย์ย่อเราสามารถที่จะรอมรวมร่างจิตวิญญาณของเขาเข้ากับกายเนื้อนี้ได้แต่มันก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับต่อจากนี้ไปมันก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์เย่าเหลาจะสามารถทำได้สำเร็จ 100% หรือเปล่าในการหลอมรวมร่างจิตวิญญาณเข้ากับร่างกายเนื้อนั่นเองนะครับก็ทำได้เพียงแค่รอคอยเท่านั้นก่อนที่พระเอกจะมุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่นี้ไปส่วนทางด้านของตำหนักเจตพูดในตอนนี้พวกเขาก็ได้เรียกตัวกันมารวมพลนะครับเพราะจุดมุ่งหมายของพวกเขาในตอนนี้คือบุกเข้าไปถล่มหอดาวตกทำลายหอดาวตกทิ้งเหมือนกันนะครับแต่ว่าใน EP นี้ก็จบไปก่อนนะครับกำลังมันเลยทีเดียวนะครับตอนหน้าสนุกแน่นอนนะฮะเราจะได้เห็นอาจารย์เย่าเหล่าของเรานะครับผมที่มีความแข็งแกร่งขึ้นมาเนี่ยฮะบรรลุไปถึงระดับกึ่งเทพยุทธเลยทีเดียวนะครับสำหรับตอนหน้านะฮะสำหรับ EP นี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ EP หน้าคลิปหน้าเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับส่วนทางช่องเราไม่ได้มีการโปรโมทเว็บพนันนะครับผมห้ามหลงเชื่อไปอะไรขาดนะครับคนเดี๋ยวผมจะรีบลบคอมเมนต์ที่ไม่ดีออกไปให้หมดโดยเร็วที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ